สวัสดีครับ ผมครูพลใจมาครูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของสื่อทักษะทางสังคมครับ Peer assisted learning team ครับ ในส่วนของกิจกรรมสื่อทักษะทางสังคมนี้นะครับ ผมก็ได้กับทีมงานนะครับ ก็ได้คิดค้นในส่วนของการประดิษฐ์สื่อนวัตกรรมขึ้นมาใหม่นะครับ ในชื่อคำว่า Peer assisted learning team นะครับ ก็คือการทำงานเป็นทีม โดยใช้เพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเองครับ
หลักการและเหตุผล งานวิจัย ผลการพัฒนาทักษะทางสังคม ของบุคคลออทิสติก ระดับเตรียมความพร้อม ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี โดยใช้สื่อ Peer assisted learning team สภาพปัญหา บุคคลออทิสติกส่วนมากยังขาดทักษะทางสังคมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ขาดการมีปฏิสัมพันธ์กัน และโดยพื้นฐานแล้ว เด็กที่จะสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ จะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ดังนั้นผู้วิจัยจึงได้ศึกษาค้นคว้ากิจกรรม หรือวิธีการสอนแบบใหม่ มาใช้ในการสอนทักษะทางสังคมให้กับผู้เรียน โดยคิดค้นสื่อที่มีชื่อว่า Peer assisted learning team เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความสนุกสนานในการเล่น และอยากที่จะร่วมกิจกรรมมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาสภาพปัญหาในทักษะทางสังคมของบุคคลออทิสติก 2. เพื่อศึกษาวิธีการส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางสังคมของบุคคลออทิสติก โดยใช้เกม Peer assisted learning team 3. เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และในการทำงานเป็นทีม
สำหรับสื่อนวัตกรรม Peer assisted learning team เป็นสื่อนวัตกรรมนะครับพัฒนาทักษะทางสังคมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเรานะครับ ประโยชน์ในส่วนของสื่อชนิดนี้ของเราก็คือเด็กนะครับได้มีการพัฒนาทักษะทางสังคม มีการทำงานกันเป็นทีม มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ มีการวางแผนในการทำงานในกิจกรรมนั้นๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมแบบบูรณาการ เรานำกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเข้ามาใช้ร่วมกับกิจกรรมนี้ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับกิจกรรมนี้เพิ่มนะครับทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานะครับ กล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะทางสังคม วิชาการ การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญครับทักษะการพูดและภาษานะครับ กิจกรรมนี้นะครับผม หลังจากที่เด็กพิเศษของเรานะครับทำกิจกรรมได้หมดแล้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยน แต่ละฐานนะครับ เพื่อเพิ่มความยากเข้าไปอีกได้ เช่น ฐานนี้นะครับสามารถปรับเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกได้จาก15 เป็น 20 เป็น 25 เป็น 30 ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มจำนวน ผู้เล่นได้มากขึ้นอีกได้นะครับผม
ด่านในการทำกิจกรรม Peer assisted learning team ประกอบไปด้วย 5 ด่านด้วยกัน ด่านที่ 1 ข้ามสิ่งกีดขวาง ด่านที่ 2 ทางตรง ด่านที่ 3 ลำเลียงสิ่งของ ด่านที่ 4 เดินซิกแซก ด่านที่ 5 ด่านเส้นชัย
เข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเลย
เข้าไปในห่วงยางเร็ว ห่วงยาง
เข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่า
ห่วงยาง
จับไว้จับไว้ครับจับไว้เสร็จแล้วปุ๊บเด็กๆหยิบสีชมพูเห็นครูกุ้งไหมครับ
สีชมพู เก่งมากลูกค่ะ
เก่งมาก
ค่ะ
ทำมาเลยครับทำมาเลยการ์ตูนนำการ์ตูนเป็นคนนำ
ข้ามเร็วข้ามเร็วไป ข้ามเร็ว
กางขากางขา ข้ามมาเดินเดินเดินไปเลย เดินตรงมาตรงมา
เดิน ตรงๆเดินตรงๆไปเดิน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 
ตรงมา ตรงมา ตรงมาตรงมา
เอาลูกบอลใส่ตะกร้าคุณกุ้งเร็ว
ไปนะครับผมส่งไปชินจังรับ
ชินจังรับชินจังรับเร็วกัดรับกัดรับ
การรับ การรับส่งไป
โอเค กัดส่งให้เกียร์ส่งให้เกียร์โอเค
ชินจังรับนะ
กัดกัดถือบอล
หยิบ ใส่ตะกร้า
กัดถือบอลโอเค กัดให้เกียร์กัดให้เกียร์
เกีย เกียร์
มาก
อ่ะเดินตามมา
จับไม้ด้วย
มาแล้วการ์ตูนวนมา
เร็ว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  เด็กๆสู้สู้เด็กๆสู้ตายเด็กๆไว้ลาย
วนมา วนมาวนมา เสร็จแล้วการ์ตูนวางไม้ลง
วางไม้ลง
เฮ้ วนมา ตามมา
เกียร์ไปทางนู้นเกียร์ไปตามพี่ตาไป
โอ้โอ้
เข้าขา
เดินเลย เดิน เดินยศการ์ตูนเข้ามาเข้ามาในวงกลมเสร็จแล้วปุ๊บรอน้องกันนะครับรอน้องกันนะ เดี๋ยวเข้ามาแล้ว
เข้าไปในวงกลม
การ์ตูนปักลงไป พร้อมแล้ว2 3
1 2 3 เย้
เฮ้
ผลของการวิจัย จากการที่ผู้วิจัยลงไปสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนบุคคลออทิสติก ส่วนมากบุคคลออทิสติกยังขาดทักษะทางสังคมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ขาดการมีปฏิสัมพันธ์กัน ผู้วิจัยได้นำสื่อ Peer assisted learning team มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการทำกิจกรรมในทักษะทางสังคม พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังจากการพัฒนาโดยใช้สื่อ Peer assisted learning team อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก